คนห้องบ่ข้างในน่ะ
มื้อนี้เฮามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยครับผมเพราะฉะนั้นพี่น้องสบายอกสบายใจครับผมแฮง
เสียงบักกะโพกกันละนั่นควันขึ้นนั่นมัน
ใหญ่น้อย เนาะเออเพราะฉะนั้นขอความกรุณาเด้อครับผมวัยรุ่นวัยสาววัยหนุ่มวัยทำงานครับ
ปืนบ่ โอ้ปานนั้นเลยบ่ บ่
เออเห็นอกเห็นใจทางเจ้าภาพเป็นกว่าสิมีงานขึ้นมาได้เนาะครับผมใช้กำลังแรงงานทรัพย์ที่คนน้อย
พี่น้อง หนองบัวลำพูคือเป็นแนวนี้พี่น้อง โอ้ยช้างเอ้ยเสียงปืนบ่ช้าง ช้างจะได้หนีมานี่
เพราะฉะนั้นเอา
เสียงปืน
ครับ ว่าสิไปห้องน้ำนะ
บ่
เห็นอกเห็นใจเป็น
ว่าดิเสียงผู้ไม่เสียง
มื้อนี้ตำรวจ
เสียงพลุ
กระโพก
หลาย
หรือปืน
ครับผมจัด
เพิ่นว่า
มันคือเสียงกระโพก
แล้ว
เพิ่นว่าปืนแต่ว่าเสียง
นี่ล่ะ
ธรรมดา
คือกระโพกแต่ว่าคือสิบ่ได้เล่นละมั้งคันเป็นแนวนี้
อ่าผู้ใดก่อเหตุขึ้นมากครับ
ฮะ
บ่ครับเสียงคือกระโพกนี่ล่ะคือดังผู้ซื่อๆอันปืนนี่ดังปัง
แม่นปืนมันปืนปืนว่าเสียงก้องปานนี้นะ
มันสิมันดังปุคือมันคือเสียงกระโพกเลย
แต่กระโพก
เออเสียง
ก็คือ ก็คือสิบ่ได้เล่นแล้วล่ะเบิ่งทรงคันสิมาจุดกระโพกใส่กันปานนี้
คนหนีแล้ว
คันเป็นปืนก็ซวยเลยล่ะ
มันย่าง มันย่างไปอั่น ปอ ตอ ทอ
หือ
เปิดห้องแล้ว
โอ้สิไปปอ ตอ ทอพอดีคนมันหลายนำหลายก็บ่มีปัญหาดอกว่าคันบ่อันเมา หนีมาไกลเติบอยู่พี่น้องเพราะว่าตอนมาส่งอีหล่าขึ้นรถตู้นั่นก็ใส่กันแล้วยกนึงได้หยุดเล่น
เอานั่งลงพี่น้องนั่งลงอย่าขาดสบายใจอย่าขาดสบายตัว
มาตอนนี้ อ้ายเลาว่าเสียงปืน
เจ้าหน้าที่เป็นหลาย
<laughs> แต่ว่าเสียงคือเสียงกระโพกนี่ล่ะเสียงปืนจะบ่ดังก้องปานนี้
เป็นงานของทางผู้หลักผู้ใหญ่เป็น
เอาให้เจ้าหน้าที่มันเคลียร์ก่อนพี่น้องบ่ไปใกล้เกิดมันเป็นปืนอีหลีมันจะลำบาก
ทางเจ้าภาพมีอะไรจะพูดไหมครับเรียนเชิญนะครับ
เราก็อยู่ไกลๆไว้โอ้ยลิโตนยายที่เรา
เอาไปกันครับพี่น้องเลย ครับ
เราเดินบ่ได้เด้เนาะ
อ่าอ่านั่งลงครับนั่งลงเดี๋ยวให้ทางตำรวจเพิ่นจัดการนะครับทางฝ่ายปกครองนะครับ
อีกเทื่อนึงคือเลิกได้นี่สองเทื่อแล้ว <coughs> มือกล้องออกมาอยู่ไกลอยู่พี่น้องคนมันหลายและตีกันเมื่อกี้เจ้าหน้าที่มันก็มันก็เคลียร์แล้วนะครับเคลียร์แล้วบัดนี้เพราะมือกล้องหนีมาปรากฏว่ามันเสียงเสียงคือเสียงกระโพกแต่ว่าอ้ายแล้วว่าเสียงปืนไม่ได้อยู่ใกล้เด้อพี่น้องเด้อวันที่อยู่ใกล้ <coughs> คนหลังหนีหมดแล้วบัดนี้ คนอยากเบิ่งก็อยากเบิ่งพี่น้อง คนย้านกำลังหนีออก
มาเฮา เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเล่นต่อเด้อ
ช่วงต่อไปแฮ่งมีแต่เต้ยเนาะสร้างเนาะบัดนี้
ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีจับไปว่ากันอยู่โรงพักมื้ออื่น
แฮ่งคักแล้วบัดนี้
อ่าพี่น้องขอเสียงปรบมือกับท่านเจ้าภาพท่านเจ้าหน้าที่ครับผมอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับอ่าจับได้กับไปว่ากันที่ตั้งโรงพักคนละมื้ออื่นปรับไหมสุดเกิดกันจะได้ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเล่าครับเห็นอกเห็นใจผู้จัดงานนำเด้อ
อุ๊ย
มาหมอลำเฮาบัดนี้
เอาพี่น้องครับ นั่งลงนะครับถ้าพี่น้องมีเหตุมีเล่าหลายเจ้าภาพเพิ่นบ่สำบายใจเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลบ่ได้เพิ่นก็สิห่วย เนาะ
บอสโจได้ขึ้นเวทีเองเลย
หมอลำกำลังมวนขึ้นยุติการแสดงว่าแม่นนี่เนาะแม่นบ่พี่น้องครับเอาช่วยๆเจ้าหน้าที่นะครับ ช่วยๆท่านเจ้าภาพครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับหลังจากที่พระเอกน้อยลงไปหาพี่หาน้องครับกับพี่น้องบริจาค
คุณน่ะบอสโจ
ร่วมทำบุญขึ้นมานะครับเป็นจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาทสวดสวดสาธุสาธุสาธุกันครับ
พี่น้องเป็นระเบียบ
สามสาม บัดนี้จะได้บัดนี้รอพนักงานตำรวจบอกหรือจะได้พี่น้องครับจะเรียกแล้วก็สิล่ำต่อที่บัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ผมบอกว่าเห็นที่
อ่ะ
จากปีผู้นำข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยเป็นพระนคร กับเรื่องที่เกิดตั้งความดี
เทื่อที่สองแล้วเด้อพี่น้อง
มาจึงคนในเมืองอยู่สุวรรณสุขเกต ผู้ลงยันคงเหมือนแผ่พระองค์ในที่สืบต่อ ราชเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
ที่จริงแล้วเสือน้อยๆของทุกข้างเขาสองเจ้า เจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง
เป็นเป็นความเดียวกันเพคะเสด็จพี่เป็นห่วงลูกของเฮานี่แหละเพคะ
ไอ้พ่อน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้างนะ และเสด็จเสนาอามาตย์ทั้งหลายพวกเจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง
ขอเดชะพระยาประพลเกล้า การที่พระองค์ตรัสเช่นนี้หม่อมฉันก็เห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะในเมื่อพระองค์ตัดสินแล้วหม่อมฉันจะ
จักเสียงหยังเสียงหยัง
เดี๋ยวจะไปจัดเตรียมอุปกรณ์
นี่อย่างแม่
คนกำลังม่วนๆพี่น้องคนหลายหลาย
ต้องมีเสือมีสมองมีสายอย่างตัวละ
เอาใจที่ไปก่อสร้างไม่ใส่
โอ้ยไปจอบกองขี่กองเงี้ยวเพิ่นแม่
คือรอสายอย่างเงี้ยมันแต่รู้
มันบ่แม่นนี่ มันต้องทนทุกข์ทรมานหลายกว่ากัน
แต่มาที่หลังเจ้าจัง
เอาละเอาละ
อ่ะ ลำต่อเนาะ
เสนาอามาตย์ทั้งสองนี่มีความคิดเห็นแล้วเสียน้องเอ๋ยเดี๋ยวทั้งไทยอามาตย์เขามีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง
ลำต่อลำต่อ รอเบิ่งสถานการณ์เทื่อที่สามนะครับ
นี่หมายความว่าพระองค์จะเอาลูกสาวเมืองไปก่อนเพื่อที่จะสืบต่อแทนแม่นบ่พระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว
แม่นล่ะเพคะพระองค์ทำไมจะสั่งกุ้งไง หมดแง่นมันโล
โอ้ย กุ้งหึ่งบ่แม่นกุ้งโทรศัพท์กินนกเกี้ยวแหมกุ้งแม่มันสิใหญ่กินคนในปานนั้นมึงก็หาเอาไปทีทัว
ทั่วที่
เอาละเอาละเอาละบ่ต้องเถียงกัน สนมเสนามาทั้งหลาย หลังจากนี้ไปผมจะไปเตรียมชุดเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวไปทางให้เรียบร้อยเพื่อว่าเขาไปใส่เรื่องของเข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
ดอกมือเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
ต้องข่าวไปสลาประเดี๋ยวหงสิมาก่อนเดี๋ยวสิบ่ทันการเลย
ไป
เพคะ
รีบออกเดินทางเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเขามันบอกเก่าขึ้นหลังมีแต่ผู้ใหญ่มาค่อยกิน เดี๋ยวเราจะไปใส่จัดเตรียมกระโปรงอีกก่อน น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟไล่ โสโมที่ ไม่ปริใด ใจใจกันบอก
ละมาป้องเขา คุณยาผัวดอกอม พักกระเดาเศร้าผม น้ำไหลโห ท่วมหลังหา ละพี่เอ๋ยพี่คำสัญญาสาบานว่าบ่ลืมน้องได้ให้เธอ
เขาจ้างมาให้เบิ่งฟรีๆ
ก็ใส่หู
สามแสนสี่แสนก็มาตีกันใส่เนาะคนก็ได้ โอ้ยแต่แม่นคัก
มีหลายคน บอกว่าช้างเจ้าชู้
นะ จวดจาดฟาดบึ้มต่อ
หลายผู้โอ้ยเมีย น้องบอกเคยสนใจ เสียภัยเพราะว่าจอ